ครับผมชื่อพศินกังวานเลิศพระพานะครับ ตำแหน่ง Mechanical Design Engineer นะครับ
ผมรังสฤษดิ์สันติธรรมรักษ์ครับ ตำแหน่ง Mechanical Design Engineer เหมือนกัน
ก็ บริษัท CELESTICA ก็ รับจ้างประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ มีบริษัทแม่อยู่ที่แคนาดานะครับแล้วก็มีโรงงานกระจายอยู่ทั่วโลกประมาณ ยี่สิบเก้า แพลนต์นะครับทั่วโลกนะครับ
ก็ผมทั้งคู่นะครับเป็น Mechanical Design ก็จะประกอบด้วย ดีไซน์ผลิตภัณฑ์ จากลูกค้า แล้วก็ ออกแบบพวก Jig Fixture ที่ใช้สำหรับ test หรือว่าใช้สำหรับประกอบในผลิตภัณฑ์นั้น แล้วก็จะมีพวก Simulation ครับ
ส่วนใหญ่แล้วกระบวนการคร่าวๆในการทำงานของของทีมเรานะครับก็คือ เราก็จะรับ requirement จากลูกค้ามาก่อนแล้วก็ ทำการออกแบบคอนเซปต์ให้ลูกค้านะครับแล้วก็ พอได้คอนเซปต์ปั๊บเราก็จะมาลง detail แล้วก็เขียนแบบด้วยโปรแกรม สาม ดี นะครับแล้วก็ ทำ drawing สอง ดี เสร็จแล้วก็ ค่อย ไปทำชิ้นงานจริงออกมานะครับแล้วก็พอได้ชิ้นงานจริงแล้วก็จะมาทำการ test ว่าได้ตาม requirement ที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่านะครับ คือตอนนั้นนี่ที่รู้จักเพราะว่าเรา เรามีปัญหาในการทำงาน ในเรื่องของว่า จะทำงานยังไงให้มันเร็วขึ้น ลดการผิดพลาดนะครับลดการผิดพลาดของการทำงานแล้วก็ เห็นเห็นภาพลักษณ์จริงๆของของงานที่เราออกแบบออกไปว่าฟังก์ชันมันใช้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็มันมีการติดขัดอะไรยังไงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราใช้ เราเขียนแบบ สอง ดี เนี่ย เวลามาประกอบกันอะไรกันเนี่ยมันจะ ไม่ชัดเจน นะครับพอได้ <coughs> software เราก็เลยมีการหา หาโปรแกรมเกี่ยวกับ สาม ดี มาก็หาอยู่ หลายหลายตัวเหมือนกันช่วงนั้นนะครับก็สุดท้ายแล้วก็ มาใช้ SolidWorks นะครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับก็ถือว่าในส่วนตัวผมเนี่ยช่วยได้เยอะเพราะว่าหนึ่งก็คือ ลดการผิดพลาดในการออกแบบนะครับแล้วก็ ทำให้เห็น การทำงานจริงๆนะครับแล้วก็ มันจะมีเรื่องของการการ simulate การ test ว่ามัน ใช้ได้จริงหรือเปล่า ว่าเป็นยังไงนะครับส่วนใหญ่จะจะใช้ตรงนี้ซะส่วนใหญ่
ก็ หลักๆเลยก็เป็นเรื่องของ service นะครับ ก็ที่นี่ของ AppliCAD นี่ service ค่อนข้างดี แล้วก็มีปัญหาปุ๊บโทรไปก็ได้รับ service เลย แล้วก็ <coughs> ส่วนตัว software เองนี่ก็ใช้งานค่อนข้างง่าย แล้วก็มีบริการทางด้าน training ให้ ซึ่ง training เนี่ยค่อนข้างครอบคลุมกับ สิ่งที่เอามาใช้งานจริง แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อได้เลย
ก็ในส่วนตัวผมก็ คิดว่าเป็น software ที่ ดีตัวหนึ่งนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ คือทุกคนเรียนรู้ได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แล้วก็ service ดีครับ โอเคครับ
ส่วนผมก็คิดว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีนะครับ ถ้าคิด ในการใช้งานง่ายแล้วก็มีต้นทุนที่ค่อนข้าง ไม่สูงมาก ก็เป็นทางเลือกที่จะเอามาใช้ในองค์กรแล้วก็พัฒนาได้